สวัสดีนะครับ สำหรับภารกิจเอเจนต์แดง ตอนนี้ก็ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจสสิก้าเอเจนต์แดงอัปเกรด9ดาวจะได้ hyper กบ สีชมพู8ดาว1ชิ้น แล้วก็ จะได้ตรงนี้อีก1ตัวนะ เอเจนต์แดง นี่นะครับ อัพเลเวลเจสสิก้าเอเจนต์แดงจนถึง เลเวล240ก็กดรับได้เลย นี่นะครับชึบเสร็จแล้ว รับมาแล้วนะครับ1ตัว 1ตัวเสร็จแล้วเนี่ย เอเจนต์แดง นะฮะ เอเจนต์แดงเขาก็จะ ขึ้นแบบนี้ ถ้าเรากดอัปเกรดตรงนี้มันก็จะเป็น อุลตร้าเราไม่เอานะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะ มันก็จะเป็น hyper ถ้าเรากดอัปเกรดตรงนี้ ตรงเนี้ย ดันขึ้นไปเลยนะครับเป็น9ดาวนะ ไม่ต้องไปทำ hyper นะครับ กดสลับไปเลย ก็ จะได้กบ hyper อีก1ตัวนะเจ้า อ่ะลุย นี่ ปุ๊บ นี่ ได้แล้วนะฮะ ก็เป็น9ดาวตัวแรกนะครับ แบบนี้ นี่ ก็กด รับเพชรอันนี้5เพชร แล้วก็ไปรับภารกิจ พิเศษอีก1ก็เป็น2ตัวนะครับนี่เห็นไหม2ตัวแรก เวทตรงนี้ก็ รับไปแล้วเต็มแล้วแถวบน นี่นะครับ ก็จะได้มา2ตัวพร้อมเจสสิก้า9ดาว1ตัวแบบนี้นะจ๊ะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน